คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ คนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้เป็นเลขตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับสามารถเข้าได้ทั้งบนและล่างนะครับ ก็เข้ามาสั้นๆนะครับ ห้างวดด้วยกันสูตรที่เราใช้นะครับก็คือ สิบบนบวก สิบ บนบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกเลขคงที่คือบวกสองนะครับ ใช้แค่สามหลักนะครับ บวกกันตามด้วยเลขคงที่อีกหนึ่งตัว ก็จะได้หนึ่งเลขนะครับ เป็นเลขตัวเดียว สามารถเข้าได้นะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ งวดก่อนนี้ให้ไว้นะครับ ตัวนั้นแปดงวดติดนะครับ หลุดนะครับ มาแก้ตัวใหม่นะครับ สั้นๆนะครับ ห้างวด มาดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นตัวอย่างทั้งห้างวดเลยนะครับ หาวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ก็ใช้วันที่สิบหกตุลานะครับ เป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออก สี่ แปด สอง เก้า หก สอง เลขท้ายสองตัว ศูนย์ ศูนย์ หกบวกหก บวกศูนย์ หกนะครับ สิบบน แล้วก็เลขศูนย์เป็นหน่วยล่าง หกบวกหกได้สิบสองนะครับ ก็ใช้เฉพาะเลขสองนะครับ นำสองไปบวกกับเลขคงที่ สองบวกสองคงที่ได้สี่ ในงวดนี้นะครับก็จะเป็นเลขสี่นะครับ ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับให้ไว้เป็นเลขสี่ไปดูผลกันนะครับรางวัลที่หนึ่งออก ห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่เลขท้ายสองตัวสาม สอง ให้เลขสี่นะครับ เข้ามาเป็นหลักสิบบน กับหน่วยบน งวดนี้เข้ามา หนึ่งเลขนะครับเข้ามาสองหลักนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่สิบหกพฤศจิกายน ก็ใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออกห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่เลขท้ายสองตัวสาม สอง สี่บวกสี่ บวกสอง สี่บวกสี่ได้แปดนะครับแปดบวกสองก็เป็นสิบ ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับนำศูนย์บวกเลขคงที่ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง ก็จะเป็นเลขสองนะครับประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน ผลนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขท้ายสองตัวสามแปด เลขสองนะครับเข้ามาก็จะเป็นหลักร้อย กับสิบบน เข้าสองหลักด้วยกันนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหนึ่งธันวาคม ไล่กันไปเลยนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ ใช้วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเป็นตัวตั้งแล้ววันที่หนึ่งออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง เลขท้ายสองตัวสามแปด สองบวกสองบวกแปด สองบวกสองได้สี่นะครับ สี่บวกแปดก็เป็นสิบสอง ใช้เฉพาะเลขสองนะครับนำสองไปบวกเลขคงที่ สอง บวกสองคงที่ได้สี่ หนึ่งธันวานะครับให้ไว้เป็นเลขสี่นะครับ ผลนะครับวันที่หนึ่งธันวาแล้ววันที่หนึ่งออก หก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง เลขสี่นะครับเข้ามาเป็นหลัก สิบบน หาวันที่สิบหกธันวานะครับ ใช้วันที่หนึ่งธันวาเป็นตัวตั้งแล้ววันที่หนึ่งออกหกหกเก้าแปดสี่สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สี่บวกสี่บวกหนึ่ง สี่บวกสี่นะครับได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า นำเก้าบวกเลขคงที่ เก้าบวกสองคงที่ได้ สิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขหนึ่ง ผลนะครับสิบหกธันวา รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับเข้ามาเป็นหน่วยล่างนะครับ งวดต่อไปนะครับ สองมกราคม งวดล่าสุดนะครับ ก็ใช้วันที่สิบหกธันวานะครับเป็นตัวตั้งรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง หกบวกหกบวกหนึ่ง หกบวกหกบวกหนึ่งนะครับหกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ใช้เลขสามนะครับนำสามไปบวกกับเลขคงที่ สาม บวกสองคงที่ได้ห้า สองมกราคมนะครับให้ไว้เป็นเลขห้านะครับไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัว ห้าหนึ่ง เลขห้าเข้ามาเป็นหลัก สิบล่าง แบบนี้นะครับห้างวดนะครับสำหรับสูตรนี้ ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรก็สั้นๆนะครับใช้สามหลัก สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกสองนะครับ ก็จะได้หนึ่งเลขนะครับ ต่อไปของจริงนะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับเราต้องการที่จะหางวดนี้ ใช้งวดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเป็นตัวตั้งนะครับสองมกราคม รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้า เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่ง รวมกันก็ได้หนึ่งนะครับนำหนึ่งบวกเลขคงที่ หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม ก็จะเป็นเลขนี้นะครับประจำวันที่ 17 มกราคมนะครับ สรุปนะครับ เลขตัวเดียวนะครับมาได้นะครับทั้งบนและล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขสามนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวน ก็มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไม่ได้นะครับ ใครอยากได้สูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์กันไว้นะครับยังทันอยู่นะครับยังเหลืออีกหลายวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ